สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียนอนุบาลค่ายสุรศรีนะครับ ที่ออรินเขาเรียนอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะกินข้าวต้มก่อนเลย อากาศเช้าๆหนาวๆอย่างนี้ต้องข้าวต้มร้อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มหิวละ แล้วก็ไปกินข้าวต้ม ตอนนี้ก็ออรินก็ชอบมากการ์ตูนของเขา เลือกตั้งนานกว่าจะได้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เราก็จะปรุงข้าวต้มก่อน ส่วนผมนี่จะเน้นไปทางหนักไปทางเค็มมากกว่านะทุกคน ตอนนี้เขาก็บุฟเฟ่ตักได้ตามใจชอบนะครับ ผมก็จะเน้นเยอะๆหน่อย เพราะว่าผมกินเยอะนะ ใส่ผักใส่ ผักชี พริก ผมใส่พริกเยอะมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มกินละ ตอนนี้ก็อากาศหนาวมากนะทุกคน ตอนเช้าๆ ก็ลองท้องด้วยข้าวต้มนะครับ ก็มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ที่โรงเรียนเขาจัดไว้นะ เป็นซุ้มอาหาร มีเยอะมากเลย ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็กินไปเรื่อยๆ ก็รอการแสดงหรือรอคณะมา ตรวจนะทุกคน มา เปิดงานนะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่พิธีการนะทุกคน อันนี้ก็ออรินก็เล่นไปเรื่อยๆ ก็รอประธานในพิธีมานะ ตอนนี้ผมก็ได้พลุมาอันนึงที่คุณครูเขามอบให้นะทุกคน ก็จะ จุดนะครับ คือเป็นการบิดแล้วก็เป็นพลุ แตก ให้เกิดเสียงนะทุกคน ก็จะมีดอกไม้ เหมือนเกล็ด เขาเรียกเกล็ดอะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็จะระเบิดออกมา แล้วก็เป็นการเปิดพิธีนะ ตอนนี้ประธานก็เริ่มเปิดพิธีแล้ว ของผมก็จะติดขัดไปนิดนึง แต่ว่าก็เวลานี้ก็ไม่เสียงดังมากนะทุกคน ตอนนี้ประธานในพิธีเขาก็เริ่มมอบเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆนะ ออรินก็ขอต่อคิวคนที่4นะทุกคน นี่ออรินก็ได้มาแล้ว ก็เป็นประธานในพิธีนะครับ แม่บ้านนะครับทุกคน ก็ออรินก็น่ารักมากชอบด้วยเฟรนช์ฟรายชอบกินด้วย ตอนนี้ออรินก็จะชอบด้วย ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็รอ แล้วก็จะไปกินกัน นี่ระหว่างรอออรินก็ รอการแสดงนะ ออรินก็จะเต้นนะ ชอบหยอกล้อเล่นกับเพื่อนๆนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น ห้องเดียวกันหมดเลย อนุบาล2/2ของ หนูออรินนะทุกคน ตอนนี้ออรินก็จะเริ่มทำการแสดงแล้ว ก่อนเต้นก็จะเขินๆหน่อย เขาบอกให้พ่อออกไปห่างๆหน่อย ไม่กล้า เข้าใกล้นะ อายกล้องนะทุกคน นี่ออรินก็ตะโกนบอกว่าพ่อออกไปไกลๆหน่อย หนูไม่กล้าเต้น ออรินก็อายมากเลย ตอนนี้ออรินก็เริ่มเต้นแล้ว เต้นไปเต้นมา นี่นี่นี่สวยมากนะทุกคน ออรินก็ชอบเต้นมาก คุณครูก็ให้เต้นทุกปีนะ ออรินนี่จะเต้นทุกปีเลย มีอะไรก็เต้นทุกปี ไม่ว่าการกีฬาสีหรือการแสดงต่างๆ วันสุนทรภู่หรืออะไรต่างๆ ออรินก็จะได้เต้น เพราะว่าออรินชอบเต้น แล้วก็คุณครูก็ให้เต้นด้วย นี่ออรินชอบเต้นมาก แต่ไม่รู้ว่าก็ตามภาษาเด็กๆเนาะ ก็เต้นตรงจังหวะบ้างไม่ตรงจังหวะบ้างนะครับ นี่ก็ดูไปเพลินๆออลินชอบเต้นมากนี่เต้นเต้นเต้นใหญ่เลย แต่โตขึ้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้เขาดูตอนโตขึ้นนะว่าเขาจะ ดูว่าเขาจะเต้นหรือเขาจะอายหรือเปล่าตอนโตขึ้นนะทุกคนนี่ จะเต้น แต่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ตอนนี้ก็เต้นไปเรื่อยๆ การแสดงของเด็กๆก็มีเยอะแยะมากมายนะทุกคน ผมก็เอาแค่บางส่วนมาให้ทุกคนดูนะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายเยอะ มันคลิปอาจจะยาวไปเกินไปนะทุกคน ก็ผู้ปกครอง นี่มาเต็มเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ประธานในพิธีเขาก็เริ่มกลับไปแล้ว อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆในการเต้นในการแสดงนะครับ ทุกคน อลินก็เต้นนี่เต้นเก่งมาก โยกย้ายส่ายเอวมากนี่ อนุบาล3ไม่รู้ว่าจะเต้นเพลงอะไรนะทุกคนนะ ตอนนี้ออลินก็ใกล้จะเต้นเสร็จแล้ว ก็ดูไปเพลินๆนะ ชอบเต้นมาก ไม่รู้ว่าหมุนถูกหมุนผิดนะทุกคน แต่ไม่มีครูเต้นอยู่ข้างหลังนะ อันนี้ก็เด็กนักเรียนก็จะคิดเองเลย ก็จำได้ที่คุณครูสอนเต้นนะทุกคนนะ ตอนนี้การแสดงของเราก็เริ่มจะจบแล้วนะทุกคน อลินก็จะเต้นไปเรื่อยๆ นี่บิดซ้ายบิดขวาหน่อย บิดซ้ายหน่อย บิดขวาหน่อย นี่ อนุบาล2อนุบาล3ก็น่าจะน่ารักกว่านี้นะ เต้นเป็นตามตรงจังหวะมากขึ้นนะทุกคน นี่สวัสดีค่ะออลินก็จบการแสดงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้ประธานก็มอบลูกโป่งให้เป็นลูกโป่งของหนูออลินนะโอ้ออลินลงมาแล้วใกล้ลงมาแล้วก็ลงมาแล้ว ตอนนี้ออลินก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อย bye bye พ่อหน่อยค่ะออลินครูก็พูดไปโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับ